คือเท่าที่ผมอ่านแล้วผมจำได้คร่าวๆก็มีคนหนึ่งคน ซึ่งมาจากครอบครัวซึ่ง จับว่ายากจนที แต่ถ้าว่าเด็กผู้ชายคนเนี้ยเป็นเด็กที่มีปัญญา ซึ่งพ่อแม่และครอบครัวพี่น้องเนี่ยเห็นว่าสามารถจะเรียนต่อไป จนจบชั้นปริญญาได้ เพราะฉะนั้นพ่อแม่และพี่น้องทุกคนเนี่ย ได้ยอมนะไม่มีใครเรียนหนังสือ เพื่อจะเก็บเงินหาเงินส่งเสียกับ เด็กผู้ชายคนนี้ ให้เรียนหนังสือ ทุกคนคงลำบากพอสมควร เด็กคนนี้ เรียนไปแล้วก็ ศึกษาธรรมะ และก็มีความซาบซึ้งในธรรมะอย่างยิ่ง นะ เมื่อจบได้ปริญญาแล้ว ปรากฏว่า คือเด็กคนนี้พ่อแม่หรือทุกคนเนี่ยหวังเหลือเกินว่าเมื่อจบมาแล้วเนี่ย ก็จะได้เป็นหลักกับครอบครัวทำงานทำการหาเงินหารายได้ส่งเสียน้อง หรืออาจจะช่วยแบ่งเบาภาระในการส่งเสียจากพ่อแม่บ้างคือพ่อแม่จะได้สบายตัวขึ้นบ้างสักเล็กน้อยเพื่อช่วยเหลือน้องต่อไป แต่ปรากฏว่าเด็กคนเนี้ยเมื่อเรียนจบแล้วเนี่ยมีความซาบซึ้งในธรรมะอย่างยิ่ง จนถึงกับ ขอลาพ่อแม่ว่าไม่ทำงาน ขอบวช นะ พ่อแม่เนี่ยก็ ร้องไห้ แล้วก็พยายามคัดค้านแต่ลูกบอกว่าศรัทธาใน พระศาสนาเหลือเกิน นะอย่าคัดค้านเลย ผลที่สุดเนี่ย พ่อแม่ก็ต้องยอมให้บวชซึ่งถ้าด้วยในแง่ของผมที่ผมอ่านและผมฟังดูเนี่ยผมรู้สึกว่าคงจะด้วยความไม่เต็มใจอะไรหนักหนา ทีนี้ไอ้เรื่องเนี้ยผมกินใจมาก
ทำไม
คือผมถืออย่างนี้ครับหลวงพ่อผมถือว่าในความเห็นส่วนตัวของผมนะผมจะไม่ค่อยได้เข้าวัดเข้าวาอะไรนะ
ใช่
ผมถือว่าโลกมนุษย์เนี่ย มันจะต้องมีสองส่วน ส่วนหนึ่งคือส่วนศาสนาส่วนหนึ่งคือ ชาวบ้านธรรมดาซึ่งจะต้องประกอบธุรกิจทำมาหากินคืออย่างผมเนี่ยผมมีครอบครัวผมมีลูกมีเมียเมื่อผมมีมาอยู่ในครอบครัวเนี่ยก็ต้องมีความรับผิดชอบ ต่อครอบครัว มีความผูกพันรับผิดชอบต่อครอบครัวต่อสังคมต่อประเทศชาติ ทีนี้ ในส่วนหนึ่งเนี่ยเท่าที่ผมอ่านที่สำนักเนี่ยนะฮะ อาจจะคนอื่นเขียนหรืออะไรเนี่ยบอกว่าจุดประสงค์เนี่ยต้องการให้คนทุกคนเนี่ยเป็นพระ ผมก็มาคิดดูในใจว่าถ้าในขณะนี้นะฮะผมเนี่ยเป็นฆราวาส ผมประกอบอาชีพ เลี้ยงเมียผมเลี้ยงลูกผมทำความมา ให้ความสุขกับคนบางคน ให้ความช่วยเหลือกับประชาชนบางส่วนนะและก็ทำบุญบ้างบางส่วนคือมีส่วนซึ่งผมช่วยทนุบำรุงพุทธศาสนา แต่ถ้าหากว่าทุกคนเป็นพระรวมทั้งผมด้วย เราก็ต้องพระก็ต้องไถนา พระก็ต้องทำมาหากินพระก็ไม่มีเวลาที่จะมาปฏิบัติวินัย พระก็ไม่มีโอกาสซึ่งจะ มาให้คำแนะนำชักจูงประชาชนให้ความสว่างเพื่อให้เกิดความสงบใจเพื่อเป็นแนวทางให้โลกสงบ เพราะฉะนั้นผมจึงนั่นความเห็นส่วนตัวผมถือว่า คนคนนี้ถ้าจะบวชเนี่ยนะฮะ ก็ควรแต่ว่าเมื่อหมดภาระ คือเมื่อเราช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้อง ไอการบวชเดี๋ยวนี้จะทำเดี๋ยวนี้เนี่ยเป็นการถ้าเป็นผมให้ผมตัดสินอย่างโง่ๆของผมเนี่ยผมถือว่าบาป บาปมากๆทีเดียวเพราะว่าเป็นการทำบาปกับพ่อแม่ นะเป็นการทำบาปกับบุคคลอีกส่วนหนึ่งซึ่งทุกคนเนี่ย ช่วยเหลือ คนคนนี้มา นี่ปัญหามีว่า ความเห็นของผมเนี่ยถูกหรือผิดยังไง
ถูกของคุณหมอเหมือนกันผมเห็นนี่แต่ว่าเป็นงี้นะ
ครับ
อาตมาจะถามคืนสักข้อหนึ่งว่า ทองหนัก1 กิโล
ครับ
ตะกั่วหนัก1 กิโล
ครับ
ถ้าหากว่าเอามาให้คุณหมอคุณจะเอาอะไร
ก็คงเอาทอง
เอาทองนั่นแหละ
ครับ
มันเป็นอย่างนั้นเนี่ยเมื่อความเห็นเขาว่ามันเด็ดขาดอย่างนั้นมันอันนั้นไม่มีราคากว่าอันนั้นอย่างตะกั่วกับทองคำแล้ว เขาก็ต้องเอาทองคำ อย่างคุณหมอผมต้องเอาทองคำทำไมถึงเอาทองคำทำไมไม่เอาตะกั่ว
ก็มันมีค่า
นั่นแหละเขาเห็นมันมีค่ากว่านั้นอันนั้นก็เหมือนกัน เห็นมันมีค่ากว่านั้นน่ะ เขาจึงตัดสินอย่างนั้น มันเป็นอย่างนั้น เรื่องอันเนี้ย ก็เหมือนกันฉันนั้น อย่างนั้น เราอย่าไปคิดเช่นนั้นสิคิดแล้วก็ไม่ว่าหรอกแต่ว่ามันจะถูกพิจารณาเนี่ย กลัวนะคุณหมอเนี่ยกลัวไม่มีใคร อุปการะกันไม่มีใครสร้างโลกไปนะ เขามาจ้างคนไปเล่นดนตรีคุณหมอไม่ต้องเดือดร้อน เขาจ้างแต่คนผู้เล่นดนตรีไปเล่น อย่างเล่นดนตรีไม่เป็นอย่างคุณหมอเขาไม่มาจ้างเอา นะคนจะเอาไปบวชหมดทุกคนไม่ได้ ไม่บวชหมดทุกคนไม่ได้ ของเรานี่มันเป็นของมันอยู่อย่างเนี้ย เราจะคิดบวชหมดทุกคนใช่ไม่ได้ไม่บวชแค่คนได้ไม่ได้เป็นของไม่ได้ อันนี้เรามองรู้ว่านี่อันนี้คืออะไรมาผลเราที่ ผลเราใครมีปัญญาแค่ไหนเอาแค่นั้น ไม่ได้บีบคั้นอย่างนั้นเลย อาตมาเคยไปเหมือนกันน่ะบอกว่าฆ่าสัตว์มันบาปนะเนี่ยมีคนมาตอบว่าน้องพ่อเอาพริกให้ฉันทุกวันได้ไม่ได้ ใครจะเอาพริกมาฉันทุกวันได้มีไหม ไปติดตามอาตมาไปเลยโขลกพริกให้ฉันทุกวันได้ไหมไม่เอาอยู่แล้ว ใครจะมีเวลานำโขลกพริกให้พระฉันอยู่ทุกวันทุกวัน คือไอ้เรื่องเรานี้พูดไปเฉยๆ แต่เรื่องโลกมันเป็นอยู่อย่างนี้เองมันเราจะตัดสินเป็นคนร้ายหมดก็ไม่ได้ดีหมดก็ไม่ได้คนที่มีปัญญาจะเลือกเอาในโลกอันนี้ สูทั้งหลายจงมาดูโรคนี้อันนาตการดุจราชสารส อันพวกคนเขาทั้งหลายหมกอยู่แต่ก็รู้หาของอยู่ไม่ ความยืนยันของพระพุทธเจ้าของเราตรงนี้ อย่างนั้นว่าไอ้เจตนาที่เราออกบวชเช่นนั้นน่ะไม่ใช่ว่าเราจะเพื่อว่าให้ ไอ้พ่อแม่เราสูญเสียให้ลูกหลานเราสูญเสียให้ตระกูลเราสูญเสียอะไรเลย นะ นึกว่าแหมตระกูลเรายังหมกอยู่ในจมอยู่ในโคลนเหลือเกิน ถ้าเราไม่ออกสักคนหนึ่งมาสะกิดข้างมันจะไม่ได้แต่ละมั้งเนี่ยอุตส่าห์ออกไปเนี่ยเพื่อตระกูลเนี่ยทำตระกูลให้ดีขึ้น แต่คนขนาดนึงก็เห็นว่าเสียผลแล้วบาป อย่างคุณหมอเนี่ยแต่คิดไปในแง่นี้มันก็เป็นอย่างนี้ อาตมาจึงถามโยมว่าตะกั่วนี่มันหนักกิโลหนึ่ง ทองคำหนักกิโลหนึ่งถ้าแบ่งกันใครจะเอาอะไรเนี่ย ก็เปรียบได้ว่า เมื่อเขาตัดสินใจเขาออกบวชตลอดชีวิตของเขาเช่นนั้นเขาเห็นอันนั้นมีราคากว่ามากเห็นโลกทั้งหลายนี่เป็นตะกั่ว ไม่มีราคาเขาจึงไม่เอา เหมือนคุณหมอต้องการทองคำกิโลหนึ่ง นะ ตะกั่วกิโลหนึ่งไม่เอาทำไมเพราะว่าราคามันน้อยหรือที่หนึ่งมันราคามันน้อยไม่มีราคานี่ ก็จึงตัดสินเอาทองคำ เป็นเช่นนี้เป็นต้น ถ้าเราพิจารณาแยบคายโดยเป็นไม่ใช่ว่าเราจะบวชอะไรเพื่อให้ลูกฉิบหาย ให้เมียฉิบหาย ให้ตระกูลฉิบหายให้อะไรฉิบหายไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่อย่างนั้น นะไม่ใช่อย่างนั้นอันนี้คนทำได้ยากเหลือเกินคนที่มีปัญญาซึ่งมากที่สุด จนกว่าอย่างคุณหมอเห็นอย่างนี้นะ จนมันกลับตาลปัตรกันเลย อย่างหน้ามือหลังมือจึงทำได้ ถ้ายังเห็นเฉพาะอย่างคุณหมออย่างนี้ก็ยังทำไม่ได้ อย่างนั้น แต่เมื่อเขาทำอย่างนั้นด้วยเจตนาดีของเขาได้ก็ถูกด้วย เรียกก็ถูกด้วย ก็เพราะเขาเห็นดักในหลักธรรมะจริงๆฉะนั้น พระผู้มีพระภาคของเราทั้งหลายนั่นน่ะ มันก็บาปกันหมดเท่านั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าเราก็บาปกันหมดเท่านั้น ถึงแม้ว่าลูกหลานพี่น้องจะมีความทุกข์อย่างไรก็ตามมัน แต่ว่าเราจะโปรดเอาพวกนี้ นะสอนพวกนี้ ให้มาอยู่ในที่สว่าง มันอยู่ในที่มืดมาพอแล้ว คิดเช่นนี้เขาตัดสินใจบวช เช่นว่า อย่างรูปพันเอกประโมททุกวันนี้ เรียนจบมาจากนอกแล้ว ก็ได้มาบวช อาตมานะ บวชโดยตัดสินใจไม่สึก ครั้งแรกพ่อไปดูโอ้ลำบากมาก แต่เดี๋ยวนี้ก็ไปวัดบ่อยๆมาบ่อยๆฟังธรรมบ่อยๆรู้บ่อยๆเดี๋ยวนี้ก็ ไม่อยากให้อยู่นี่แล้วอยากให้กลับไปวัดประพง ไม่อยากให้อยู่ไป อันนี้แหละมันคลี่คลายออกมาเมื่อมันเห็น สิ่งอันใดที่เรามองยังไม่เห็นนั่นก็รู้ว่ามันไม่เกิดประโยชน์อะไรสักนิดหนึ่ง แต่ว่าประโยชน์ในนั้นมันมีอยู่เพราะปัญญาเรามีถ้าคนไม่มีปัญญาก็ไม่เห็นประโยชน์ในที่อันนั้น แต่อย่าไปคิดรวมสิ ว่าใครก็บวชคนก็บวชเป็นพระกันหมดแล้ว ใครจะอยู่ในโลกนี่โอ้ยมันยิ่งมากคุณหมอ ยาและยาโลกมันจะบางเลยมันจะหนาแน่นขึ้นเท่านั้นแหละอย่าไปคิดว่ามันจะบกบางในโลกนี้มันยิ่งหนาขึ้นไปเถอะ ที่นี่เมื่อท่านบวชมาแล้ว ยังก็มาปราบไอ้ความชั่วทั้งหลายให้คนเข้าใจ นะอยู่เย็นเป็นสุข ไม่มากก็ต้องน้อยช่วยกันทำช่วยกันเอาคุณงามความดีให้เหตุผลอย่าให้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ซึ่งบุคคลทำมาอาชีวะด้วยกันหากินอยู่แล้วนะอย่าไปเบียดเบียนซึ่งกันทุกแง่ทุกมุมเช่นนี้ ถ้าเราไปคิดว่าโอ้ต้องบวชกันหมดทั้งนั้นก็แย่บวชไม่ได้ ดูนี่มือเราเนี่ยอย่าไปดึงนิ้วมือให้มันไป ขนาดเดียวกันเลยมันเป็นอย่างนี้ นิ้วนี้ก็เป็นอย่างนี้อันนี้ก็เป็นอย่างนี้นี่ก็เป็นอย่างนี้ถ้ามันไม่เสมอกันมีประโยชน์ไหม มันก็มีประโยชน์ของมันเนี่ย ไอ้ตัวเล็กๆนี่มันก็มีประโยชน์ไหมถ้ามาหากว่ามันไม่เท่าเพื่อนเขาก็ตัดมันทิ้งซะ อย่างน้อยก็แกะขี้จมูกไปยังได้นี่ มันมีประโยชน์ทุกแง่ทุกมุมถ้าเราไปคิดเช่นนั้นไม่ได้หรอกมันรวมกันนี่โรคเป็นไปอย่างนั้นไม่ได้อย่างนั้นก็ไม่เป็นโรค อย่างนั้นก็โรคไม่มีไม่เป็นโรคแล้ว มันไม่เป็นโรคไอ้เพราะว่ามันเป็นโรคอยู่มันถึงเป็นอย่างนี้ ไอ้ทางไอ้ตรงนั้นที่มันถูกสอนให้เห็นที่ถูกมันก็เห็นไม่ได้ไอ้ผู้ที่มันไม่เห็น ไอ้ตรงนั้นมันผิดสอนตรงนั้นมันผิดมันก็เห็นไม่ได้ บางคนตรงนั้นมันผิดพอเห็นเนี่ยเดี๋ยวรู้จักตรงนั้นมันถูกรู้จักบางคนไม่รู้จักผิดถูกเลยก็ได้ อย่าไปกลัวในโรคมันจะเบาบางครับ อย่าเข้าใจว่าไอ้คนจะหมดคนสร้างโรคต่อไปอ่ะ
ผมเข้าใจครับหลวงพ่อ
นะ
คือเนี่ยมันมีหนึ่งอันนะคือผมมีพระเป็นเพื่อน
ใช่
ผมเป็นพระผมก็เรียกหลวงเพื่อน ก็คุยกันถึงเรื่องการทำบุญ ผมก็บอกว่าผมเนี่ยไม่ค่อยได้ทำบุญ แล้วก็อยู่ไกลก็นานๆก็มาถวายสักที พูดกันเนี่ยก็ ผมก็ฟังแล้วหลักการก็ถูกต้องคือพูดกันว่าการทำบุญเนี่ย ผู้ทำบุญอย่างที่ ผมเห็นเมื่อนานมาแล้วเนี่ยครับบางคน ยากจนไม่มีจะกิน
ใช่
ไอ้ลูกเต้าก็ไม่มีจะกินอยากกินเลย เงินเนี่ยเก็บไว้ซื้อทุเรียนให้พระผมก็ถามว่าถูกป่ะ เพื่อนผมบอกผิด การทำบุญนั้น จะต้องทำโดยไม่เป็น ภาระ ไม่ใช่คือ คล้ายๆว่าแหมไอ้ลูกหลานหรือไอ้คนเราเนี่ยอยากจะกินหรือไม่มีจะกินแต่อยากกินเลยให้พระท่านฉันเถอะ
ใช่
ได้บุญนะ พระเพื่อนผมว่าผิดการทำบุญต้องทำในสิ่งซึ่งเราสามารถทำได้ และไม่เป็นภาระต่อผู้อื่น นะฮะคือคล้ายๆกับว่าที่ผมติดใจเรื่องของ คนที่ได้ปริญญาแล้วไปบวชนะ ผมก็มีถือคือผมรู้สึกหนึ่งอันว่าการทำบุญเนี่ย ควรจะเกิดความสุขในใจ ทั้งตัวเราและผู้อื่น นะไม่ใช่ว่าแหมผมไปล้วงกระเป๋าคนนี้มา เอาไปทำบุญไอ้คนเนี้ยจะเอาสตางค์เนี่ยไปรักษาลูกลูกจะตายที่โรงพยาบาล นะผมไปเอามานั่นคือเกิดความทุกข์กับคนอื่น ชั้นเดียวกันเนี่ยที่ผมติดใจว่าทำไมผม ถึงมีปัญหาว่าไอ้ที่ได้ปริญญานี่แล้วไปบวชพระเนี่ย ได้บุญผมเข้าใจที่หลวงพ่อ สอนผมเมื่อกี้นะครับแต่ทีนี้ที่ผมติดใจหนึ่งอันคือว่าถ้าจะทำบุญแล้วไม่ควรจะ เป็นเชิงว่าเป็นบาปนิดๆคือว่าคนอื่นมีคนพวกหนึ่งต้องมีความทุกข์ ถ้าจะทำบุญเนี่ยควรจะเกิดความสุขความอิ่มเอิบใจทุกฝ่าย เพราะฉะนั้นการที่ พระที่ท่านบวชที่ผมว่าเนี่ยนะจริงจะไปเทศนาเผยแพร่หลักธรรมอะไรต่ออะไร แต่ผมถ้าหากให้ผมดูแล้วง่ายๆแล้วผมว่า พระองค์เนี่ยยังเด็ก เอาอันที่หนึ่งนะยังเด็กมีหลวงพ่อก็มีอาจารย์นี่ก็มีใครก็มีเยอะ ซึ่งทำหน้าที่เผยแพร่ธรรมะอยู่แล้ว แต่จะมาทำตัวเนี่ยจะมาทำตัวเหมือนพระพุทธเจ้า นะเหมือนกับว่าตัดราหุลตัดไปพระมเหสีไปออกไปบวชนั่นมันพระพุทธเจ้าท่านเป็นผู้นำศาสนาเป็นศาสดาของเราคนซึ่งทำทีแรกเนี่ยคนอื่นยังมองไม่เห็น นะยังมีกิเลสมากยังมองไม่เห็นทางที่จะเกิดความสุขกับคนส่วนใหญ่ก็ได้เหนี่ยวรั้งไว้ ไม่ให้พระพุทธเจ้าออกบวช แต่ในปัจจุบันเนี่ยหลวงพ่อก็มี อาจารย์โน้นอาจารย์นี่มีเยอะเสียซึ่งเผยแพร่ธรรมะเมืองเราจึงอยู่ได้ทุกวัน เพราะฉะนั้นคนคนนี้ไม่สำคัญ ขนาดหลวงพ่อหรือขนาดที่จะทำตัวเหมือนพระพุทธเจ้า ที่ทำไมผมถึงตำหนิผมตำหนิว่าการทำบุญโดยไม่คำนึงถึงเวลา ถ้าหากเรารออีก2 ปี 3 ปี 5 ปีเนี่ย ถ้าคนเราเนี่ยยึดมั่นพอไม่เสื่อมหรอก ไม่เลิก นะเราก็ยึดมั่นปฏิบัติธรรมไปจนถึงเวลาสมควรเมื่อจะไม่เกิดความทุกข์กับผู้อื่น เมื่อจะไม่เกิดความลำบากใจกับผู้อื่นเมื่อจะเกิดความอิ่มเอิบในศรัทธากับทุกคนแล้วจึงจะเป็นเวลาซึ่งควรจะบวช ที่ผมตำหนิเหลือเกินคือการเลือกเวลาไม่ถูก เนี่ยที่ผมถือว่าเป็นบาป เนี่ยเหตุผลที่ผม ต้องกราบเท้าเถียงหลวงพ่อเนี่ย
ใช่
ผมว่าเวลามันผิด
ทีนี้หาคนยังไงที่จะรู้เวลาอย่างนั้น
คนคนนี้ครับ
ใช่
ถ้ายึดมั่น อีก7 ปีเนี่ย ก็บวชอย่างนั้นก็เป็นคนดีแต่ถ้าหากว่า7
เปล่า
ปีแล้วเลิกไปมีเมียไปกินเหล้าผมว่าก็เลยไม่ควรจะเอาไว้
จะหาที่ไหนมีแล้ว อยากให้เป็นงั้นทุกคนทุกคนนะ ถ้าหากเขาเห็นว่า7 ปีจึงบวชไอ้ความตายมันจะรอไหม
ไม่รอหรอก
เขาเห็นอย่างนี้เห็นไหมก่อนเขาจะไปนี่ไอ้ความตาย7 ปีตายไหมมีสัญญากันไหม มนุษย์เกิดมาจะตายนี่7 ปีจะบวชจะอะไรต่ออะไรกันมีสัญญาไหมเมื่อหากว่าคนหนึ่งเขาเห็นอย่างนี้ทำไงล่ะ เขาไม่ไว้ใจในชีวิตของเขาแล้ว เพราะว่าทุกๆคนไม่มีสัญญาทุกคนน่ะ7 ปี 8 ปีตายไม่มีไม่รู้เรื่องเลย เขามองไปไม่เห็นแล้วไอ้ตายของเขานี่เขามาไม่ไว้ใจในความตายของเขาแล้ว ถ้าหากว่าเขาเห็นอย่างนี้เขาก็บวชของเขาจะทำไง เนี่ย นี่ถ้าหากว่าคนนั้นก็เห็นอย่างนี้
ครับ
ไม่เห็นเหมือนเรา
ครับ
เราจะต้องอาศัย6 ปี 7 ปีถึงการถึงเวลาอากาลิโกเรื่องการตายมีการมีเวลาไหมถ้าหากว่าคนนั่นเขาเห็นอย่างนั้น จะให้เขาทำยังไง
คือที่ผมเนี่ยคือผมถือว่าเห็นแก่ตัว
ฮะ
คนคนนี้เห็นแก่ตัวคืออะไรไหมเห็นแก่ตัว
ฮะ นะ
ครับเพราะว่าอะไรไหมจะเอาความสุข คือความผุดผ่อง ในพุทธศาสนากับตัวคนเดียว นะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ทำนี่ใช่ดีกว่า อย่างคุณหมอนี่ก็เรียนเป็นหมอก็เห็นแก่ตัวเท่านั้นน่ะ
ถูกครับ ถูก
นะ เนี่ยทำไมเมื่อคนยังมีตัวอยู่เห็นแก่ตัวมันก็มีอยู่แต่ว่าคนทำชนิดนั้นเห็นแก่ตัวก็มีอย่างพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยไม่เห็นแก่ตัว ท่านทำลายตัวของท่านคำที่ว่าตัวตัวตัวนี่คือสมมุติขึ้นมาเฉยๆ คนที่ทำในขนาดนั้นจนจะไม่มีตัวแล้วนะ พวกเรามีตัวอยู่ก็นึกว่าเขาจะมีตัวเหมือนเรา เราก็นึกว่าเขาเห็นแก่ตัว แต่ตัวของท่านท่านก็ว่าไม่มีแล้วมีดินมีน้ำมีไฟมีลมไม่มีตัวแล้ว ไอ้คนที่เห็นเป็นตัวนี่ก็ยังเห็นว่าดินน้ำไฟลมเป็นตัวเป็นตนเป็นคนเป็นเขาอยู่อย่างนี้ คำพูดอย่างนี้มันก็ความเห็นมันก็ไม่ถูกกันแหละมันก็ไปกันเรื่อยๆเนี่ย พระพุทธเจ้าจุดที่สุดของท่านไม่มีตัว มีดินมีน้ำมีไฟมีลมประชุมกันขึ้นเป็นก้อนหนึ่งเท่านั้น ตัวสัตว์บุคคลไม่มีอย่างนี้ ถ้าหากว่าคนนั่นถึงจุดนั้นนะ จะให้เขาเห็นแก่ตัวได้ยังไง เพราะมันไม่มีตัวแล้ว เราที่เห็นแก่ตัวก็เพราะเรามีตัวอยู่อย่างนี้ จะพูดถึงเรื่องไม่มีตัวก็ไม่รู้จัก เรื่องของนิสัยมนุษย์ในโลกนี้กับเรื่องที่มันพ่วนไปมันต่างกัน เช่นอาการที่อาตมาจะพูดสักคำสองคำให้คุณหมอฟังว่า คนเราทุกคนเนี่ย ถ้ากล่าวคำหนึ่งว่าเดินไป ก็รู้ ถอยกลับก็รู้ หยุดอยู่ก็รู้ ถ้ามีคำอีกคำหนึ่งพูดขึ้นมาอีกว่า เดินไปก็ไม่ใช่ ถอยกลับก็ไม่ใช่ หยุดอยู่ก็ไม่ใช่ จะอยู่ยังไง พูดคำนี้ว่าคนเราเดินไปฟังเราก็รู้จัก ถอยกลับเราฟังก็เข้าใจ หยุดอยู่เราฟังก็เข้าใจ แต่มีคำสองขึ้นมาว่าเดินไปก็ไม่ใช่ ถอยกลับก็ไม่ใช่ หยุดอยู่ก็ไม่ใช่ จะเป็นยังไงอันนี้ คนนี้ถึงจุดนี้คนนั้นถึงจุดนู้น นี่มันเป็นเช่นนี้มันถึงว่าเรื่องวิสัยของโลกกับเรื่องธรรมะที่สูงสุดนี้มันเอื้อมมือไม่ถึงซะแล้ว เดินไปก้าวไปแล้วรู้จักถอยกลับแล้วรู้จักหยุดอยู่แล้วรู้จักไม่เดินไปไม่ถอยกลับไม่หยุดอยู่นี่เราไม่รู้ ได้ยินเฉยๆก็หายไป ตรงนี้แหละตรงมนุษย์ที่ไม่รู้เรื่อง มันจึงมีปัญหาสับสนอยู่มากมายก่ายกองเลยอันเนี้ย แต่คำพูดชนิดเนี้ยนะเป็นคำพูดของโลกุตระเป็นคำพูดของพระอริยเจ้า ถ้ามันโตขึ้นมาแล้วขนาดนี้เราทำไมแต่ก่อนเราเป็นเด็กไหมเป็นเด็กเด็ก ที่นี่เมื่อเราโตขึ้นมาขนาดนี้เราคำนึงถึงเราเป็นเด็กไหมเสียดายไหมที่เราเป็นเด็กทำไมถึงมันกลายมาเป็นอย่างนี้ได้ เพราะมันเป็นอย่างนี้มันมีอาหารก็มาอย่างนี้เรื่องของมันนี่เรื่องของโลก ที่นี่มันพูดมันไม่เข้าจุดกันนะนี่แต่มันมีอยู่ทุกคนนะ ที่มนุษย์ทั้งหลายที่ทำเนี่ยเรามีเหตุผล จริง แต่เมื่อทำเหตุผลเรื่อยๆไปนะเหตุผลคนมันต่างกันคนโง่มันก็มีเหตุผลเหมือนกันคนฉลาดก็มีเหตุผลเหมือนกัน ไอ้คนฉลาดก็มีเหตุมีผลคนโง่มันก็มีเหตุมีผลทั้งนั้นล่ะ ได้ความว่าเหตุผลนี่จบไม่ได้ เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสขึ้นมาแต่ ข้าพเจ้าทำนี่นอกเหตุเหนือผล นอกเกิดเหนือตาย นอกสุขเหนือทุกข์นี่จะมียังไง มันอยู่คนละซีกอย่างนี้นะมันอยู่คนละซีกอย่างนี้ อย่างว่าคุณหมอนี่ล่ะแต่ก่อนเป็นเด็กเคยเล่นลูกโป่งไหม เป็นพวงลูกโป่งก็สบายล่าเริงในลูกโป่งไง นะเฮ้ ทีนี้เมื่อโตมาขนาดนี้แล้วนะ ไม่ต่างกับเด็กแล้ว ไม่คิดอยากจะเล่นของอย่างนั้นทำไมถึงไม่อยากเล่นเพราะว่ามันไม่เป็นประโยชน์แน่นี่มันโตมาแล้วใช่ไหม เพราะว่ามันมีประโยชน์เมื่อเรายังเป็นเด็กอยู่ในขณะนั้นนะสมรุ่นในขณะนั้นเราเห็นลูกโป่งนี่เป็นราคาเหลือเกินเล่นสนุกสนานเฮฮาเฮฮากันอยู่ไม่รู้เรื่องนะ แต่ว่าเมื่อเวลาลูกโป่งมันแตกปุ๊บร้องไห้เลย ทำไมเป็นงั้น ไอการเล่นในสิ่งทั้งหลายเรานี่แหละเรียกว่าจิตของเราไปจดจ่อที่นี่วัยของเรามันครอบขึ้นมากายขึ้นมาเลยขึ้นมาถึงขนาดนี้นะคุณหมอที่จะเล่นลูกโป่งอย่างเด็กไหม นี่มันจะเป็นอย่างนี้เราจะแก้ปัญหามันยังไงเมื่อเขาคิดขึ้นอันที่เขาคิดนั่นน่ะ คุณหมอก็ต้องตอบว่าผมไม่อยากเล่นกับทำไมไม่เกิดประโยชน์ เด็กทำไม มันไปขัดเด็กสิเนี่ย ระวังเด็กเป็นประโยชน์เด็กมันก็เถียงคุณหมอดิ มันเป็นประโยชน์ของมันนี่จะทำไงล่ะ นี่ใครจะชนะใครจะถูกใครจะผิดเนี่ย เด็กมันก็ถูกของมันอย่างนั้น ผู้ใหญ่ก็ถูกของอย่างนี้มันอยู่คนในครอบอย่างนี้ มันจะต้องเป็นอย่างนี้ ดี ถามปัญหาวันนี้ดีมาก อันนั้นอยากให้ถามได้หลายปัญหานี้ มันให้มันกระจ่างซะมันคนละเรื่องกันนี่มันคนละเรื่อง
ผมก็พอจะเห็นอยู่
นั่นแหละ
นะ ทีนี้หลวงพ่อผมถืออีกหนึ่งอัน
เอา
ไอ้นี่ที่ผมยึดถือเองเอานี้มันต้องย้อนหลังเหรอเนี่ย เมียผมเนี่ยนะ
เอา
โยมเป้าเนี่ยนะ เมื่อสัก10 กว่าปีแล้วเนี่ยนะ
ใช่
โอ้โหวิ่งรดน้ำมนต์จริง
ใช่
นะผมก็ถามว่าผีเข้าเหรอ หรือว่าไปทำชั่วทำอะไรโอ้เลวมา ผีสางมันเข้าซึ่งต้องวิ่งรดน้ำมนต์จริงๆวิ่งรดจริง แต่ชวนผมไปผมบอกกับผมเนี่ย ผมไม่ได้ทำบาป นะ ในฐานะการงานของผมอาชีพของผมเนี่ยผมต้องช่วยคน เพราะเนี่ยเป็นกุศลอย่างหนึ่ง และการทำงานของผมโดยทั่วๆไปเนี่ยผมทำโดยตั้งใจจะทำดี ถ้าผิดพลาดไปเนี่ยไม่ได้ตั้งใจ นะเกิดจากความรู้เท่าไม่ถึงการหรือเกิดจากความพลาดพลั้งซึ่งไม่ได้ตั้งใจให้เกิดผลเสียหาย ผมว่าผมไม่บาปอะนะเพราะผีก็ไม่เข้าบาปก็ไม่ได้ทำผมไม่ลดอนุมนต์นะอันนี้ ผมถืออยู่หนึ่งอันว่า พระศาสนาเนี่ย ไม่ว่าศาสนาไหนก็ตามสอนให้เราเนี่ยมีความเมตตา นะเป็นผู้ประพฤติดีอย่างที่ทั่วโลกเขาเชื่อนับถือนะและพยายามเป็นผู้บริสุทธิ์ ถ้าหากถึงขั้นหนึ่ง เมื่อเรานี่ความเห็นส่วนตัวผมนะ หมดภาระแล้วทางโลก หมดความรับผิดชอบแล้ว นะ ถ้าเราอยากจะไปหาความสงบที่แท้จริงก็บวช ออกบวชเสีย นะเราจะอยู่ในที่สงบ อันนั้นแต่ว่าในเมื่อเราไม่มีกังวลว่า เอ๊ะลูกจะต้องเสียค่าเรียนเนี่ยจะทำยังไงผมก็ต้องหัดเป็นหมอดูหรือว่ารดน้ำมนต์ทำเสน่ห์ไปอย่างนั้นมันไม่ถูกนะ เพราะผมว่า ผมจึงถืออยู่หนึ่งอันว่า ทำบุญเนี่ย จะได้บุญหรือไม่ได้บุญเนี่ยอยู่ที่ใจ ถ้าใจเราเนี่ย บริสุทธิ์เราทำอะไรด้วย ไม่ได้คิดมุ่งร้าย นะไม่ได้คิดร้าย ทำพลาดพลั้งไปไม่ได้สมน้ำหน้ามัน นะแต่มีความเวทนาพยายามแก้ไข เป็นการกระทำที่น่าจะ บริสุทธิ์พอ ทีนี้ไอ้การแสดงเช่น ไปบวชถึงคราวเนี่ยอายุครบนี่ปั๊บบวชส่งไปง่ายคือบวชตามธรรมเนียมซึ่งเขามีเอาไว้ แต่ว่าใจเนี่ยมันอาจจะยังไม่สงบพอ นะหรือว่าไม่บริสุทธิ์พอหรือว่า มีกังวลหรือเป็นภาระคือผมถ้าแต่ผมจำไม่ผิดเนี่ย เราจะบวชเนี่ยจะต้องได้รับอนุญาตนี่ไอ้อนุญาตเนี่ยควรจะด้วยความเต็มใจ ไม่ใช่ไปอ้อนวอนบังคับพ่อแม่ไม่เอาละจะบวชละ ถ้าขืนอยู่ไปก็จะเป็นอย่างนั้นนั่นเป็นการบังคับ ซึ่งผมว่าทำให้เกิดบาป เนี่ยผมถึงว่าถ้าจะทำจะบวชให้ได้กุศลอะไรจริงหรือว่านั่นนะอยู่ที่ใจการทำบุญทั้งหลายเนี่ยอย่างผมเนี่ยโอกาสผมขี้เกียจตักบาตรเลยซ้ำบาตรไปจริง <laughs> เมียผมตักบาตรทุกเช้าผมไม่ขี้เกียจคือขี้เกียจถอดรองเท้า แต่ว่าใจเนี่ย ไม่ได้คิดอกุศล นะไม่ได้คิดบาป เนี่ยผมถึงถืออยู่หนึ่งอัน ให้ทำบุญให้ตายเนี่ยนะใจผมนึกนะตักบาตรให้ตายไปแม้ถ้าหากใจมัน ยังมีแต่ไอ้ความโลภความหลงความจู้จี้จุกจิกหรือทำให้คนอื่นเป็นทุกข์เนี่ยผมว่า เลิกทำบุญซะดีกว่ามาหัดทำให้ ใจสบาย ทำให้คนอื่นเกิดความสุข จะผิดไหม
อันนี้ยกให้นะ มีสองกระทงนะ
ครับ
หนึ่ง โยมแม่บ้านหาแก้ววัฒโมไม่อยู่
นั่นเลิกไปแล้วเลิกไปแล้ว
ไม่รู้ว่าเป็นไหนนะ
รู้สึกว่ามัน มีความสุขทางใจอะค่ะแล้วทำ
นั่นละยกให้
ตักบาตรก็รู้สึกว่าเป็นสุขทางใจอะ
อาต มาจะพูดให้ฟังจะแก้ให้ฟัง นะทำไมถึงทำอย่างนั้น อย่างคุณหมอนะ อย่างคุณหมอเนี่ย ไก่ ในบ้านนั่นนะมันนั่งมันก็มาร้อง ไล่ไปมาไล่ไปมา เอากางเกงให้มันมันก็ไม่เอา เอาเสื้อให้มันไก่มันก็ไม่เอา จะเอาอะไรให้มันดี
แล้วเอาข้าวเปลือกให้
เอาข้าวเปลือกให้มันนี่มันเป็นประโยชน์ของไก่เห็นไหมเท่านั้นแหละก็มีประโยชน์แล้ว นี่เขาต้องการนั้นเสื้อดีเฉพาะมนุษย์ กางเกงเฉพาะมนุษย์เขายังไม่ถึงมนุษย์เช่นนี้เขาต้องการข้าวเปลือก มาหาเราเอาเสื้อให้ไก่มันก็ไม่เอา เอาข้าวเปลือกให้กินก็ดีกว่า นี่ใช่ไหม ต่อไปเนี่ยเริ่มต้นมันไปก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นมาเป็นมนุษย์ ถ้าเป็นมนุษย์เขาเอาข้าวเปลือกให้กินก็จะไม่กิน นี่เริ่มแรกมันเป็นเงี้ยทีนี้ ที่คุณหมอว่าอันนี้กระทงหนึ่งกระทงที่สองว่า อะไร ว่า ผม ไม่อยากกระทำบุญหรือกระทำบุญเอาจิตของผมเป็นบุญกุศลเลยอะไรก็ได้แต่ว่า ถ้าหากว่าคุณหมอเป็นคนขยันนะ เป็นคนขยันนะ จะอดทำการงานได้ไหม จะอดกวาดบ้านได้ไหม อดล้างชามได้ไหม อดทำอะไรดีๆได้ไหมถ้าเป็นคนขยันนะไม่พูดถึงคนเกียจคร้านนะ
ได้ต้องถามตลอด
นั่นแหละก็ต้องเป็นอย่างนั้น ผู้ที่มีศรัทธาแล้วนะก็ดี แต่ก็ที่คุณหมอเกินประมาณไปนะก็ถูกเหมือนกันให้รู้จักประมาณ ให้รู้จักพอให้รู้จักประมาณทำจนเกินเหตุแต่ไม่มีเหตุมีผลก็ไม่ได้ แต่ว่าผู้ที่มีศรัทธาที่ต้องตักบาตรหรือใส่บาตรหรือไหว้พระอะไรเนี่ย คือคนนั้นมีศรัทธาเต็มเปี่ยมอยู่แล้วไม่ได้ทำด้วยความโง่ ทำด้วยคนมีปัญญา จึงได้เปรียบว่าคุณหมอนี่เป็นผู้ที่ขยันที่สุดแล้ว ไม่เกียจคร้าน ในทางที่ชอบนะ เห็นบ้านมันรก จะอดกวาดได้ไหม เห็นชามเสื้อกปรกจะอดล้างได้ไหม เห็นสุนัขมันมาขี้ซะนั่น จะเอาอะไรงั้นหรือจะทำยังไงดี คุณหมอจะต้องหยุดไม่ได้ ในฐานะที่ไม่ใช่เขาทำเพียเป็นอย่างอื่นอันนี้ก็เหมือนกันฉันนั้นต้องคิดอย่างนั้นอันนั้นทำไมถึงทำอย่างนั้นมันแสดงออกจากจิตที่คนขยันหมั่นเพียร จะต้องเป็นอย่างนั้น ถ้าหากว่าเขาใส่ทิ้งไปเฉยๆเนี่ยไม่รู้เรื่องก็ยกให้ ถ้าเขาทำมีเหตุผลอย่างนั้นอย่างคุณหมอนั่น ทำไมเช็ดขี้ไก่ทำไมเช็ดขี้หมูทำไมเช็ดขี้หมาทำไม นะก็เพราะว่าไอ้คุณหมอนี่เป็นผู้ที่รอบคอบในทางที่ดี เป็นผู้ที่ขยันหมั่นเพียรอยู่แล้วเห็นอะไรเกะกะมันต้องทำให้มันสะอาดถูกต้องมันแสดงออกมาในที่นั้น ไม่ใช่ว่าทำส่งไปเฉยๆเท่านั้นมีเหตุผลอย่างนั้นอันนั้นก็ยกให้เขา ที่เขาไปตามหารถน้ำมนต์ก็ให้แต่ว่ามันฐานะมันเป็นไก่จะทำไงล่ะ ฐานะทำเป็นไก่แล้วคุณหมอจะเอาเสื้อให้มันมันก็เป็นไก่มันไม่เอาทำไงมีกระเปลือกกระโปยมันกินสั้นดีกว่าให้มันกินมันก็ไปให้มันสบายก่อนต้องแยกไว้โดยระดับอย่างนี้ นะจึงเรียกว่าผู้รู้รอบ รู้รอบไอ้ฉะนั้นอันนี้ก็ให้คุณหมอไปพิจารณา ดีวันนี้ดีมากเลย มาสองหนยังไม่เคยถามปัญหาเลย
อย่างเป็นตัว
ดีให้
โด
มันออกให้หมดอันนี้
หลังก็
ให้ออกหมด